ที่บอกว่าซื้อโดรนมาเขาบอกว่าเป็นตัวเล็กๆนิดเดียวเลยอ่ะ500 600 1,000 1,000กว่าบาทนะคะบอกก่อนว่าโดรนทุกตัวที่มีกล้องจะต้องลงทะเบียนต้องมี3สิ่งนี้ก่อนเราถึงจะสามารถขึ้นบินได้โดยที่จะต้องถูกกฎหมาย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ BERRY Story to Share นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Berry เนี่ยจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องการขึ้นทะเบียนโดรนนั่นเองใครที่บอกว่าซื้อโดรนแล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้นะคะ Berry จะมาพูดถึงการลงทะเบียนโดรนด้วยตัวเองค่ะซึ่ง Berry ขออนุญาตบอกตรงนี้ก่อนนะคะว่าถ้าสำหรับใครที่บอกว่าซื้อโดรนนะคะจากทางร้านค้าทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีการแนะนำเป็นโบรกเกอร์นะคะในการรับขึ้นทะเบียนโดรนอยู่แล้วนะคะโดยที่เราให้เขาจัดการให้ทั้งหมดนะคะซึ่งระยะการดำเนินการก็ประมาณสัก2อาทิตย์ได้นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะ Berry จะมา รีวิวนะคะการขึ้นทะเบียนโดรนด้วยตัวเองนั่นเองนะคะก่อนที่เราจะขึ้นบินได้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือเราเนี่ยจะต้องมีนะคะสำหรับใบอนุญาตนะคะทั้งหมด3ใบค่ะถ้าคุณลูกค้าซื้อโดรนมา1อันคุณลูกค้าจะต้องมีใบทะเบียนครอบครองโดรนนะคะซึ่งตัวนี้สามารถอนุญาตได้กับกสทช.นี่เองนะซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนออนไลน์แล้วนะจ๊ะนะเดี๋ยวเบอร์รี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทางด้านล่างนี้นั่นเองนะก็สามารถไปยื่นแบบฟอร์มขอเอกสารนะถ้าใครที่บอกว่าเดินทางไปที่สำนักงานแล้วก็เอกสารครบเนี่ยก็สามารถ ดำเนินการเสร็จได้เลยภายในวันทำการเบอร์รี่ก็เลยยื่นนะคะผ่านช่องทางของออนไลน์นะซึ่งเบอร์รี่จะบอกเลยตกใจมากคืออนุมัติไวมากนะคะแต่สิ่งสำคัญเลยใครที่บอกว่าจะต้องลงทะเบียนแบบเนี้ยเราจำเป็นที่จะต้องมีนะคะสำหรับนะคะการจัดเตรียมเอกสารที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมมากๆนะไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายโดรนที่ติดนะคะ QR code หรือว่า serial ของตัวเครื่องนะคะภาพถ่ายรีโมทนะคะตัวบังคับอะค่ะที่ติด serial อย่างชัดเจนแล้วก็ใบเสร็จนะคะซึ่งออกจากทางร้านค้านะคะเสียภาษีถูกต้องนะคะก็ตัวนี้ก็เป็นเอกสารในการ ยื่นในการขอครอบครองโดรนกับกสทช.นั่นเองค่ะเบอร์รี่นะคะยื่นไปนะใช้เวลา2วันทำการนะคะก็คือพอยื่นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีอีเมลแจ้งให้เรานะคะเอาใบเสร็จเนี่ยไปจ่ายตังค์นะคะแล้วก็พอจ่ายเงินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะในราคา214 บาทนะคะสำหรับการขึ้นทะเบียนครอบครองนะคะอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนั่นเองกับกสทช.ตัวนี้ก็พอจ่ายปุ๊บวันถัดมาก็อนุมัติเลยนะคะเบอร์รี่ก็ได้ใบอนุญาตครอบครองโดรนมาแล้วระหว่างที่เราดำเนินการตัวนี้เราสามารถดำเนินการอีกหนึ่งขั้นตอนคือขั้นตอนที่2ค่ะคือการซื้อประกันภัยค่ะประกันภัยตรงส่วนนี้เป็นประกันภัยบุคคลที่3ค่ะตรงส่วนนี้ fix เลยว่าจำเป็นต้องมีมากๆเลยซึ่งราคาก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยนะคะ700 800 900นะคะไปจนถึงขั้นสูงเลยแต่ว่า ข้อกฎหมายบังคับมาเลยว่าทุกคนที่มีโดรนกันภัยบุคคลที่3เนี่ยทุนประกันขั้นต่ำคือ1ล้านบาทขึ้นไป search เข้าไปใน Google ก็ได้ค่ะว่า ซื้อประกันภัยโดรนนะคะมันก็จะมีลิงก์ให้สมัครมากมายแต่ว่าใครที่บอกว่าอยากทำที่เดียวกับเบอร์รี่ก็ได้ค่ะ search เข้าไปค่ะมาสิกนะคะซื้อประกันภัยโดรนมันจะขึ้นลิงก์เป็นมาสิกนะคะเป็นเขาไม่ได้เป็นประกันภัยของมาสิกนะคะเป็นโบรกเกอร์นะคะมาสิกนะซึ่งจัดจำหน่ายประกันภัยเกี่ยวกับโดรนนั่นเองนะคะเบอร์รี่ก็ซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะคะพอ มันจะให้เราเนี่ยล็อกอินเข้าไปในระบบค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราล็อกอินเข้าไปเนี่ยเราก็แจ้งเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะคะซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยโทรกลับมาหาเรานะคะ confirm ว่าเนี่ยเราเนี่ยโดรนตัวไหนอยู่ครอบครองโดรนตัวไหนอยู่นะคะ หลังจากนั้นเขาก็ส่งข้อมูลให้เรานะข้อมูลกรมธรรม์เนี่ยให้เราที่ อีเมลนะคะแล้วเราก็เลือกเลยว่าเราอยากจะทำตัวไหนค่ะ แล้วเราก็ ชำระเงินนะคะ ผ่านการโอนผ่านบัญชีธนาคารค่ะ เสร็จปุ๊บเรียบร้อยก็อัปโหลดหลักเป็นอีเมลตอบกลับไป เสร็จปุ๊บเนี่ยกรมธรรม์นะคะ ครั้งแรกเขาบอกว่าจะต้องรอถึง 3-7 วันทำการค่ะแต่เบอร์รี่บอกก่อนว่าที่เบอร์รี่ทำเหมือนติดต่อมาวันนี้ คืนนี้เบอร์รี่อัปโหลดเอกสารเสร็จปุ๊บวันถัดมาช่วงเย็นๆบ่ายๆนะเขาอัปเดตให้เราเลยว่าเราได้เลขกรมธรรม์แล้วนะคะ ซึ่งเราจะต้องเอาทั้งข้อ 1 แล้วก็ข้อ2เนี่ยนะคะ ไปขึ้นทะเบียนนะคะ เป็นผู้ขับขี่หรือว่าผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับนั่นเองนะหรือว่าการขออนุญาตเป็นคนบินโดรนนะคะกับสำนักงานการบินพลเรือนนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เราจะจ่ายให้หมดแล้ว แล้วก็เอาเอกสาร 2 ตัวเนี่ยนะคะเป็นข้อมูลในการยื่น คือเราต้องมีข้อ 1 ก่อนเพื่อไปยื่นข้อ 2 เราก็ต้องมีข้อ 1 กับข้อ2เนี่ยเพื่อไปยื่นข้อ 3 ทุกคนค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะบอกก่อนว่าสำนักงานการบินพลเรือนเนี่ยใช้เวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะนานในระดับหนึ่งสำหรับของเบอร์รี่เองเนี่ยเบอร์รี่ใช้ระยะเวลาในการยื่นขอใบอนุญาตการบินพลเรือนเนี่ยประมาณสัก 8 วันถึง 10 วันทำการประมาณนี้นะคะพออนุญาตเสร็จปุ๊บก็ปริ้นไว้เลยนี่เลยนะแดนะคะเบอร์รี่นะคะก็จะพกนะคะสำหรับตัวเอกสารแบบนี้ไว้ตลอดนะเวลาไปบินที่ไหนนะคะ ก็เอาตัวนี้ติดรถไว้นะคะ ก็จะได้อุ่นใจด้วยแล้วก็ใครที่บอกว่ามีโดรนแบบนี้แล้วถ้ามีใบอนุญาตครบแบบนี้แล้วนะคะ ไปบินที่ไหนก็ได้ไหมคะพี่ลี่คะไม่นะคะ ทุกคนนี่คือข้อห้ามเลยว่าทุกครั้งที่เราต้องบินโดรนเนี่ยเราต้องอ่านข้อมูลนะคะ การอนุญาตบินโดรนอย่างชัดเจนค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าเรามีบินโดรนแล้วเราจะไปบินตรงไหนก็ได้ หรือว่าจะบินตรงไหนก็ได้ สิ่งสำคัญเลยคือการเคารพสิทธิส่วนบุคคลของทุกๆ คนนั่นเองนะคะการบินโดรนในสถานหน่วยงานราชการเราจะเป็นที่ต้องขอเจ้าของพื้นที่ก่อน หรือว่าเราจะไปเที่ยวคาเฟ่ไปสถานที่ต่างๆเนี่ยต้องถามเขาก่อนว่าเราสามารถเอาโดรนของเราขึ้นบินได้ไหมแล้วเราก็ต้องแจ้งเจตจำนงด้วยว่าเราบินไปเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นพยายามศึกษาต่างๆ สถานที่ต่างๆ ว่ามันสามารถบินได้ไหมหรือบินไม่ได้นะคะ อันนี้คือสิ่งจำเป็นเลยของนักบินโดรนนั่นเองได้ภาพที่สวยขนาดไหนได้ภาพที่คมชัดขนาดไหนใช้โดรนราคาแพงขนาดไหนแต่สุดท้ายถ้าคุณไม่ทำตามกฎหมายสุดท้ายแล้วก็คือ ฟาวนั่นเองนะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่บอกว่าอยากลงทะเบียนในส่วนไหนนะคะเดี๋ยวเบอร์รี่ทิ้งลิงก์ให้ไว้ใน status นะคะทุกลิงก์เลยไม่ว่าจะเป็นลิงก์ของกสทชนะคะหรือว่าลิงก์ประกันภัยมาสิกนะคะหรือว่าจะเป็นนะคะสำนักงานการบินพลเรือนนั่นเองนะคะก็สามารถเข้าไปอ่านด้านล่างกันได้เลยนะถ้าสำหรับคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับช่องหน้าใหม่ของเบอร์รี่นะ Berry Story ดูครั้งหน้าฝากติดตามด้วยค่ะ EP ต่อไปเบอร์รี่จะพาไปบินครั้งแรก